แต่วันจันทร์ตกลงวันจันทร์อังคารแล้วใช่ไหม
ตกลงจันทร์นี้แล้วนี้ นะฮะถึงวันจันทร์อังคารแล้ว
เราต้องมาจันทร์อังคาร อ้าวเจโครู้เหรอว่าเรื่องอะไรอ่ะ
แสดงว่าตัวเธอศึกษาหาข้อมูลเป็นอย่างดีใช่ไหมเธอ นั่นก็คือละครเรื่องฝันเฟื่องนั่นเอง
เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นว่า เรายังไม่พูดอะไรมากเกี่ยวกับละครเรื่องฝันเฟื่องนะครับ
เราจะพูดถึงกระแส
เราจะพูดถึง เพลงจากละครเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า คือเพลงจากละครเรื่องนี้นะต้องบอกว่าเพิ่งปล่อยวิทยุไปได้ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเท่านั้นเองแล้วก็ปล่อยไปวันแรก New Entry ก็คืออันดับ 5
คือเป็นเรื่องยากมากนะที่จะ New Entry ที่อันดับ 5
เดี๋ยวนี้ปกติ New Entry นี่เขาแบบ 10 กว่า 20 กว่านี่อันดับ
19 20 แล้วตอนนี้นะครับ
5 นะครับตอนนี้อันดับ 4 นะครับโอ้โหก็ไต่กันขึ้นมาค่อยๆปีนกันขึ้นมา
เอา อันดับ 4 นี่ไม่ใช่อันดับ 4เฉพาะบางคลื่นนะฮะทั่วประเทศนะฮะ
ทั่วประเทศนะครับนั่นก็คือเพลงเธอโดนใจ
ครับผม
นะครับแล้วก็ ทำไม
ตอนนี้ครับเขา
อยากโดนใจ
กำลังหายใจเข้ารอกรี๊ดกันอยู่ครับพี่
อ๋อ
หายใจเข้าเรื่องใหญ่ๆจะได้กรี๊ดได้ยาวๆ
ครับ เอาเป็นว่าก่อนจะพบกับฝันเฟื่อง เรามาพบกับเพลงนี้กันก่อนซึ่งขับร้องโดยหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องนี้คุณแกงส้มธนทัศน์เชิญชมครับ
ก็เหมือนมีคนเคยบอกไว้ว่าความรักมีเหตุผลของมัน หาคำตอบเอาเองแล้วกัน แต่ตัวฉันไม่แคร์ หากใช้สมองซีกซ้ายแล้วมองในความเป็นจริงก็ดูไม่เหมาะไม่ควรสักอย่าง หากใช้สมองซีกขวาใช้เพียงจินตนาการก็ยังมีแรงจะฝันต่อไว้ เหตุผลที่คนหนึ่งจะรักคงไม่ต้องมากมายนักแค่เรารู้จักฟังเสียงของหัวใจฉันนั้นพบคำตอบว่าเพราะอะไร หมดทั้งใจถึงมีเพียงเธอ ไม่เป็นทำอะไรก็ได้จ้องตาพาให้หัวใจมันหวั่นไหว แบบว่าเห็นหน้าเธอเมื่อไรมันต้องกลับไป นอนเพ้อ ก็ไม่รู้ทำไมเธอน่ารักจังแต่ที่รู้คือฉันกำลังรักเธอเหตุผลที่ฉันละเมอคือเธ โดนใจ เหตุผลที่คนหนึ่งจะรักคงไม่ต้องมากมายนะแค่เรารู้จักฟังเสียงของหัวใจฉันนั้นพบคำตอบว่าเพราะอะไร หมดทั้งใจจึงมีเพียงเธอ ไม่เป็นทำอะไรก็ได้จ้องตาพาให้หัวใจมันหวั่นไหว แบบว่าเห็นหน้าเธอเมื่อไรก็ต้องกลับไป นอนเพ้อ ก็ไม่รู้ทำไมเธอน่ารักจังแต่ที่รู้คือฉันกำลังรักเธอเหตุผลที่ฉันละเมอคือเธอโดนใจ ไม่เป็นทำอะไรก็ได้จ้องตา ก็แบบว่าเห็นหน้าเธอเมื่อไรก็ต้องกลับไป นอนเพ้อ ก็ไม่รู้ทำไมเธอน่ารักจังแต่ที่รู้คือฉันกำลังรักเธอเหตุผลที่ฉันละเมอคือเธอโดนใจ